ครับสวัสดีครับในก็ลุงหว่างก็จะมานึ่งผักนะครับ ครับในก็ค่ำนี้นะครับค่ำๆแรงๆนะครับในก็ลุงหว่างก็เตรียมเรียบร้อยไว้หมดแล้วนะครับ ก็จะมานึ่งผักนะครับ ครับนี่ก็ไปจุดแก๊สก่อนนะครับ ไปจุดแก๊สก่อนนะครับแล้วก็จะมานึ่งผักแล้วนะครับ อ้าว โอ้ย โอ้ยแก๊สก็จุดยากจังเลยนะครับ <laughs> สามสี่บาทนะครับ เออโอ้มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว แก๊สก็จุดยากอยู่นะครับเพราะว่าเก่าแล้วผุพังแล้ว <laughs> อันนี้ก็สงสัยไฟมัน ไม่ค่อยดีครับ อันนี้ก็ จุด สามสี่ ครั้งจะได้ติดนะครับ ครับนี่ก็จะมานึ่งผักนะครับอยู่ที่บ้านคุณแม่ของลุงหว่างนะครับ นี่ก็เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเอาผักมานึ่งก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวนึ่งผักเลย นี่นะครับก็นี่ก็ใส่ มวยข้าวเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็มวยนี่ก็ มวยนึ่งผักนะครับ มวยนึ่งผักนี่ เดี๋ยวก็จะเอาผักนี้ไปนึ่งนะครับ ครับนี่ก็ค่ำนี้ก็มานึ่งผักกินนะครับกินยำแรงได้เลยครับ อันนี้ก็ผักเยอะเลยนะครับเต็มมวยครับเต็มมวย <laughs> ครับนี่ก็อยู่ข้างล่างมันก็มีฟักทองนะครับมีฟักทองเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดู นี่นะครับฟักทองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเป็นชิ้นก่อนนะครับ นี่นะครับแล้วก็ฟักทองอ่อนๆอยู่นะครับ ครับแล้วก็จะนึ่งแล้วก็เอามา จ้ำแจ่วปลาแดกนะครับจ้ำแจ่วปลาแดกปลาร้านะครับแจ่วบอง นี่แซ่บๆนะครับนึ่งผักนะครับเดี๋ยวอรุณวาก็จะไปนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ก็ยามหนาวแล้วนะครับลมพัดเย็นแล้วยามค่ำนะครับ ยามค่ำๆก็ลมพัดอยู่วิววิว ลมพัดอยู่วิววิวอยู่นะครับค่ำแล้วหนาว เริ่มหนาวแล้วหนาวแล้วนะครับ หนาวแล้ว อ่าวันนี้ก็ทำความสะอาด ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ครับแล้วก็หนาวหนาวแล้วนะครับนี่ก็ยามค่ำๆเดี๋ยวส่องออกไปข้างนอกให้ดูนะครับ นี่นะครับ โอ้ยส่องออกไปก็ไม่เห็นนะ <laughs> นี่ ครับนี่ก็หนาวหนาวแล้วนะครับหนาวแล้ว ครับนี่ก็มานึ่งผักนะครับมานึ่งผัก มานึ่งผัก อยู่ที่บ้านคุณแม่นะครับบ้านคุณแม่ลุงหว่างไม่ได้ดังฟืนนะครับมาวันนี้นะครับก็ใช้แก๊สนะครับก็จะได้รวดเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ให้ดูผักอีกก่อนนะครับ ผักวันนี้เต็มมวยเลยนะครับนู่นนะครับ นี่อันนี้ก็ระหว่างโรยเกลือนะครับโรยเกลือใส่เพราะว่าไม่ให้มันจืดจางเท่าไหร่นะครับก็ให้มันนัวๆหน่อย <laughs> ครับแล้วก็จะจะตำน้ำพริกอยู่นะครับ น้ำพริกใส่ปลาร้านะครับปลาร้าสุกแล้วนะครับปลาร้าก็ต้ม ก็จะใส่พริกแล้วก็โอ้ยแซ่บๆนะครับอันนี้ก็ จ้ำแจ่วนะครับจ้ำแจ่วบอง พูดมาก็กลืนน้ำลายก่อนจะอิ่มก่อนซะแล้ว <laughs> นี่นะครับอันนี้ก็ระหว่าง มานึ่งผักนะครับ ก็เก็บผักมานะครับยามค่ำๆนี้ก็ผักเน่านะครับผักเน่าก็ผักขะนะครับผักขะนี้ไม่ได้เก็บหมดนะครับก็เหลือเยอะอยู่นะครับก็ถ้าหิววันไหนก็จะไปเก็บเอานะครับ ครับแล้วก็หิวผักนะครับก็ไม่ได้กินผักมาหลายวันแล้ว ก็วันนี้ก็เก็บผักมานึ่งนะครับ ครับอันนี้ก็นึ่งผักนะครับนึ่งผัก นี่นะครับผักก็สดสดเขียวๆอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้สุกนะครับยังไม่ได้สุกเพราะว่าเพิ่งค้างไว้นะครับอ่า ปิดไว้ก่อน นี่นะครับ อ่านี่นะครับอันนี้ก็นึ่งผัก เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ไว้ก่อน
อืม อืม หนึ่งหกโก
ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ
อืม
ครับแล้วก็นึ่งผักนะครับนึ่งผัก
อืม
สวัสดีครับ